ก็สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะอ่านนิยาย High School DxD เล่มที่ สิบสอง ต่ออีกคลิปที่แล้วนะครับ ต่อคลิปที่แล้ว ณ ตอนนี้กลุ่มของเกมโมลี่ก็กำลังเผชิญหน้าอยู่กับสมาชิกของกลุ่มกองทัพเวลาชน ที่นำทีมโดยโจโฉ ตัวหลักๆของทีมโจโฉก็มาอยู่ที่นี่กันหมดแล้ว ยกเว้นตัวหัวหน้าโจโฉไม่รู้ว่าไปอยู่ที่ไหน ถึงแม้ว่าโจโฉผู้เป็นกัปตันทีมจะไม่อยู่ แต่พวกเขาเพียงสามคนก็สามารถจัดการกับกลุ่มของซิตี้ได้ ถึงแม้ว่าจะใช้วิธีกลโกงอยู่เล็กน้อยก็ตาม ณ ตอนนี้กลุ่มของซิตี้มีแค่ซึบากิเท่านั้นที่ยังคงมีสติอยู่ และเธอเองก็กำลังจะโดนปิดฉาก แต่ว่าในตอนนั้น ตัวของคีบะก็ได้เข้าไปช่วยเธอเอาไว้ในฐานะของอัศวิน หลังจากที่คีบะได้ช่วยตัวของซึบากิได้แล้ว ตัวของจอห์นกลุ่มของวีรชนจึงได้เตรียมเวทมนต์เอาไว้ในมือของเขา เพื่อที่จะปลดปล่อยการโจมตีมาใส่คีบะ แต่คีบะเขาก็รู้ดีว่าจะไม่ต้องปล่อยให้มันใช้โอกาสนี้ ดังนั้นคีบะจึงได้สลายดาบปีศาจศักดิ์สิทธิ์ให้หายไป แล้วได้เริ่มลงมือทันที คีบะได้เอ่ยออกมาว่ากองทัพอัศวินแห่งข้า เมื่อได้กล่าวเช่นนั้นแล้วกองทัพอัศวินได้ปรากฏตัวออกมา รายล้อมอยู่รอบตัวของคีบะเต็มไปหมดเลย คีบะจึงได้ออกคำสั่งให้กับพวกมันนำตัวของประธานโซน่าและรองประธานซือบากิและตัวของชาจิออกไปจากบริเวณนี้ การที่จะขนคนที่บาดเจ็บออกไปให้ห่างจากบริเวณนี้ มันจะทำให้พวกเขาทำอะไรได้สะดวกมากยิ่งขึ้น ทันใดนั้นจอห์นเองก็ได้สร้างและปลดปล่อยลูกไฟขนาดใหญ่ออกมา คีบะที่เห็นเช่นนั้นก็รู้เลยว่าเป็นเวทมนต์ธาตุไฟ คีบะจึงได้เปลี่ยนมาถือดาบดาบจักรพรรดิปีศาจกรรมเอาไว้ในมือ มือทั้งสองข้างของคีบะก็ได้จับดาบเล่มนั้นเอาไว้ เพื่อที่จะผ่าลูกไฟขนาดยักษ์ให้ออกเป็นสองเสียงราวกับว่าได้ผ่าเค้กอย่างง่ายดาย ถึงคีบะจะไม่อยากยอมรับมันสักเท่าไหร่หรอกนะ แต่ว่าทุกๆด้านไม่ว่าจะด้านความอืดหรือว่าพลังการทำลายล้าง และทางด้านเฉียบคมและหลักแหลม ฝ่ายศัตรูนั้นก็มีเหนือกว่าตนเองมาก ที่เพียงแค่ใช้แค่สร้างดาบออกมา และจอห์นพอได้เห็นลูกไฟที่ตนเองได้ปล่อยออกมาถูกผ่าออกอย่างง่ายดาย เขาก็อดไม่ได้ที่จะต้องตกตะลึงและชื่นชม เขาได้พูดออกมาว่าแข็งแกร่งมาก สามารถคุ้มกันพวกพ้องของตนเองเอาไว้ได้ แล้วยังสามารถช่วยเหลือสามคนนั้นเอาไว้ได้ในคราวเดียวกัน นี่คือพลังของผู้ใช้ดาบปีศาจศักดิ์สิทธิ์นามว่าคิบะยูโตะงั้นสินะ งั้นที่ผ่านมาระดับฝีมือของนายก็ทำได้เพียงแค่อยู่ภายใต้เงาบารมีของจักรพรรดิมังกรแดงมาโดยตลอด แต่ถึงอย่างนั้นลีอัตเกมโมลี่ไนท์ของเธอน่ะก็ช่างเก่งกาจจริงๆ เมื่อได้ฟังคำชมเช่นนั้นคีบะจึงได้ตอบกลับไปว่าขอบคุณสำหรับคำชมนั่น แต่นั่นฉันก็ควรจะเป็นฝ่ายผู้ตั้งหากล่ะ ถึงฉันจะทำได้เพียงแค่อยู่ภายใต้เงาของเขา เพราะว่าอิเซเขาน่ะเป็นดั่งวีรบุรุษ และฉันก็ขอเป็นเพียงแค่ดาบธรรมดาธรรมดาเล่มหนึ่งให้กับลีอัตเกมโมลี่ก็เพียงพอแล้ว หลังจากที่พูดจบแล้วคีบะก็ได้คิดในใจว่าใช่แล้วสำหรับผมแค่นี้ก็เพียงพอแล้วผู้ที่เหมาะที่จะยืนขึ้นไปอยู่บนเฉิดเฉยท่ามกลางแสงสปอตไลท์บนเวทีน่ะมีเพียงแค่ master ของผมประธานและเพื่อนซี้ของผมอิเซสองคนเท่านั้นผมเป็นเพียงแค่ดาบธรรมดาธรรมดาเล่มหนึ่งเท่านั้นไม่มีคำอะไรมากมายไปกว่าหรือว่าน้อยไปกว่านี้อีกแล้ว ในขณะที่คีบะก็กำลังคิดอยู่นั้นอาเชียได้พูดออกมาว่าคุณไม่เป็นอะไรนะคะ อาเชียก็ได้รีบทำการรักษาให้กับประธานโซนาและชากีในทันทีออร่าสีเขียวได้เริ่มแผ่ออกมาจากบริเวณใจกลาง พลังการรักษาของอาเชียก็กินอาณาเขตบริเวณกว้างมากซึ่งมันก็มีผลทั้งให้กับพวกเดียวกันรวมไปถึงศัตรูด้วยแต่ด้วยระยะห่างขนาดนี้คงไม่เป็นอะไรแน่แต่ถ้าหากพวกคุณศัตรูมุ่งเน้นไปเล่นงานฝั่งนู้นแล้วก็พวกคีบะจะต้องหยุดมันเอาไว้ให้ได้ในขณะที่อาเชียกำลังทำการรักษาอยู่นั้นมีบุคคลหนึ่งกำลังจะพยายามพูดอะไรบางอย่างออกมา พวกเด็กๆน่ะเป็นสิ่งที่แสนสำคัญมากพวกเขาเป็นสิ่งสำคัญของจักรพรรดิมังกรนมนมถ้าฉันปล่อยให้พวกเด็กๆได้รับบาดเจ็บแล้วก็ฉันคงมองหน้าเจ้าหมอนั่นไม่ติดแน่ดูเหมือนว่าชาจีจะเริ่มรู้สึกตัวขึ้นมาแล้วหลังจากที่ได้รับการรักษาจากอาเซีย และเขาก็ได้พูดพร้อมกับเช็ดน้ำตาของตนเองด้วยความเจ็บแค้นใจเมื่อได้ฟังชาจีพูดเช่นนั้นเลอาจึงได้พูดออกมาว่าชาจีคุงนายก็โดนเล่นมาเยอะแล้วล่ะนะคอยดูอยู่เฉยๆไปเถอะซึบากิพวกเราจะจัดการกับเจ้าพวกนั้นเองส่วนหน้าที่การพาพวกเด็กๆอพยพหนีน่ะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพวกเธอก็แล้วกันนะ ลีอาร์ตได้พูดแบบนี้ออกไปกับประธานนักเรียนโซนาและรองประธานซึบากิ ในตอนนั้นซึบากิได้หันไปมองกลุ่มของลีอาร์ตแล้วยังมองไปที่ศัตรูปิดท้ายก็มองไปที่รถบัสที่พวกเด็กๆอยู่ ก่อนที่เธอจะพูดออกมาว่าแต่แต่ว่าซึบากิก็เป็นห่วงว่าศัตรูนั้นก็แข็งแกร่งควรจะร่วมมือกันจัดการมากกว่าแต่ในตอนนั้นคีบะก็พูดว่ากรุณาทำตามด้วยเถอะครับรองประธานพวกเราจะจัดการกับพวกนั้นเองความต้องการของชาจิน่ะพวกเราจะเป็นคนสานต่อเองคีบะเขาได้พูดออกไปอย่างนั้นใช่แล้วสิ่งที่ชาจิอยากจะปกป้องน่ะมันก็เป็นสิ่งเดียวที่พวกเขาอยากจะปกป้องอยู่เหมือนกันพวกเราไม่ยกโทษให้กับกองทัพของวีรชนเด็ดขาดที่บังอาจมาเลงเล่นงานกับพวกเด็กๆพวกเราจะเป็นคนจัดการกับพวกมันเองเมื่อสบากิได้ฟังคีบะพูดเช่นนั้นเธอจึงได้พูดออกมาว่าคีบะอืมฉันเข้าใจแล้วล่ะ รองประธานนักเรียนเองจึงได้ยอมทำตามแผนการมันก็ดีแล้วล่ะนะเท่านี้พวกเด็กๆก็ปลอดภัยแล้วแล้วส่วนเรื่องของวีรชนก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพวกเราเองในตอนที่คีบะก็กำลังทำเท่อยู่ต่อหน้าซึบากิในตอนนั้นอิเลียนาจึงได้กล่าวออกมาว่าแม้คุณคีบะทำเป็นเท่กับรองประธานใหญ่เลยนะชักจะเหมือนกับอิเซเข้าไปทุกทีแล้วเมื่อได้ฟังเช่นนั้นคีบะก็คิดในใจว่าแม้คุณอิเลียนาเองก็ทำเวอร์เกินไปแล้วเมื่อได้คิดเช่นนั้นแล้วคีบะจึงได้ขยับตัวขึ้นมาข้างหน้าเพื่อบังทุกคนเอาไว้ส่วนเซโนเวียเองก็ตามขึ้นมาด้วยมายืนอยู่ข้างๆก่อนที่เซโนเวียจะพูดออกมาว่าเอาล่ะนะลองชิมดูแลนเดลที่ผ่านการปรับปรุงมาหน่อยเป็นไง ถ้าไม่ได้ใช้เจ้านี่แล้วก็ก็ไม่รู้ว่าจะเอามาประเดิมในโอกาสไหนแล้วเซนาเวียก็ได้เริ่มแกะผ้าที่พันอยู่รอบดาบเอาไว้ออกมา สภาพที่ออกมานั้นมันก็คือดูแลนเดลที่สภาพเองก็ไม่เห็นจะแตกต่างไปจากเดิมตรงไหนเลย เห็นบอกว่าได้ใส่เอ็กคาลิเบอร์ไว้ข้างในนั้นด้วย แต่แม้ว่าจะดูยังไงมันก็ไม่เห็นจะมีอะไรแปลกไปเลย จะต่างออกไปก็มีเพียงแค่ออร่าของมันที่แผ่ออกมาเท่านั้นเอง ออร่าที่เต็มไปด้วยบรรยากาศที่ดูสงบเรียบ จากดาบศักดิ์สิทธิ์ที่อัดแน่นอยู่ภายในนั้น ภายในดาบดูแลนเดลนั้นจริงๆแล้วก็มีเอ็กคาลิเบอร์ที่แท้จริงอยู่ รูปแบบของโครงสร้างของมันก็เปลี่ยนการผสมผสานเอ็กคาลิเบอร์ทั้งเจ็ดเล่มลงไปในดูแลนเดล หลังจากที่เซนาเวียได้แกะดาบของเธอออกมาแล้ว อิเลนาจึงได้พูดออกมาว่าฉันสัมผัสได้ถึงออร่าศักดิ์สิทธิ์ของมันที่แผ่ออกมาเลยค่ะ อิเลนาเองก็ได้ชักดาบเล่มหนึ่งที่เหน็บมากับเอวของเธอออกมาเช่นเดียวกัน และตอนนี้คีบะไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำจนกระทั่งเธอได้ชักดาบออกมาแล้ว ดาบที่อิเลนาถืออยู่นั้นมันก็เป็นดาบปีศาจศักดิ์สิทธิ์เลยล่ะ และจากนั้นที่มุมปากของอิเลนาจึงได้ปรากฏรอยยิ้ม เมื่อได้เห็นท่าทางประหลาดใจของคีบะ ก่อนที่อิเลนาจะไขความกระจ่างให้กับคีบะ ใช่แล้วล่ะค่ะ นี่คือดาบปีศาจศักดิ์สิทธิ์รูปแบบผลิตจำนวนมากออกมา นี่ได้ใช้ Data ข้อมูลจากดาบปีศาจศักดิ์สิทธิ์ที่คีบะคุงให้แก่ทางเราได้ยืมในฐานะที่พวกเราเป็นพันธมิตรกัน พลังของมันก็ยอดเยี่ยมมากเลย ถึงมันจะเป็นรุ่นทดสอบรุ่นแรกก็เถอะนะ นี่มันก็เป็นผลผลิตการค้นคว้าการปรับแต่งของเทพบนสวรรค์ ถึงแม้ว่ารูปแบบของมันจะไม่มีอะไรหลากหลายเหมือนกับที่คีบะคุงได้ใช้ แต่ถ้าให้เทพได้ใช้ได้ แค่นี้ก็ถือว่าพอแล้วล่ะค่ะ เมื่อคีบะได้ยินเช่นนั้น เขาจึงได้คิดในใจว่างั้นเหรอ นี่ก็เป็นหนึ่งในผลการวิจัยของทางสวรรค์ พวกเขาเองก็ต้องหมั่นค้นคว้าวิจัยอาวุธจนออกมาเป็นดาบปีศาจศักดิ์สิทธิ์ เพราะว่าตอนนี้มันก็ไร้ซึ่งพระเจ้าผู้ปกครองสินะ จากนั้นดาบพวกนี้เองหลังจากการวิจัยเสร็จแล้วก็จะผลิตแจกจ่ายให้กับกองทัพของเหล่าเทพและนักรบจากวาติกันได้ใช้ แต่นี่มันก็ถือว่าดีแล้ว ถ้าฉันได้ช่วยพวกเขาได้แข็งแกร่งมากขึ้นแล้วก็ดาบปีศาจศักดิ์สิทธิ์ของฉันเองก็คงจะยินดีอยู่เหมือนกัน จากนั้นเซนาเวียเองก็ได้ยกดาบขึ้นมาพร้อมกับชี้ไปทางตัวของหญิงสาวผู้เป็นปัญหาตัวของนางนั่นเอง และเซนาเวียจึงได้กล่าวออกมาว่าจริงๆฉันเองก็ยังติดหนี้แค้นที่ต้องชำระอยู่กับเจ้าซิกฟีดนั่นอยู่ แต่ในเมื่อเจ้านั่นก็โดนคีบากับคนอื่นๆจัดการไปแล้วมันก็ช่วยอะไรไม่ได้ งั้นฉันก็จะมาช่วยอิเลนาเอาคืนในเรื่องคราวก่อนก็แล้วกัน พอได้ฟังคำพูดของเซนาเวีย ดูเหมือนว่าอิเลนาเองก็จะเห็นด้วยกับความคิดนั้น เธอจึงได้พูดออกมาว่า ใช่ใช่ฉันขอเอาคืนเรื่องเมื่อตอนที่อยู่เกียวโตหน่อยเถอะ เธอนี่มันแย่ที่สุดเลย แทนที่ควรจะทำตัวเป็นแบบอย่าง สืบทอดเจตนารมณ์ของผู้พิทักษ์แห่งโบสถ์แท้ๆ ว่าแล้วอิเลนาเองก็ได้โชว์ดาบขึ้น และชี้ไปทางของนานเหมือนกับเซนาเวียเช่นกัน เมื่อคีบาได้เห็นท่าทีของสองสาวแล้ว เขาก็คิดในใจว่า ดูท่าทีมเวิร์คของสองสาวคนนี้ก็จะไม่เลวนะ พร้อมกันนั้นอาเคโนะก็พูดออกมาว่าแม่แหมฉันเองก็ขอร่วมวงด้วยคนได้ไหมเนี่ยบางทีเจ้าพวกนี้ก็คงจะมีไอ้นั่นอยู่เหมือนกันกันเอาไว้ก่อนจะดีกว่าถ้าให้ฉันร่วมด้วยดูเหมือนว่าอาเคโนะเองก็มาเข้าร่วมทีมเพื่อจัดการกับนานด้วยถ้าให้อาเคโนะต่อสู้เราก็ก็ไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับโหมดคาออสไนท์แน่ ฝ่ายของพวกเขาเองก็ไม่รู้ว่าตัวของนานนั้นจะใช้โหมดนั้นจะมีพลังเพิ่มมากขึ้นมากแค่ไหนกัน แต่ก็ถือว่าเป็นความคิดที่ดีถ้าจะให้เธอคอยสนับสนุนทั้งสองคนนั้นอยู่และทันใดนั้นปีกทั้งหกข้างของอาเคโนะจึงได้กางออกมาที่กลางหลังของเธอรวมทั้งกำไลข้อมือของเธอเองก็ได้เริ่มทอประกายแสงสีทองออกมาเช่นเดียวกันนั่นคือโหมดเทพตกสวรรค์ของอาเคโนะที่เสริมพลังด้วยกำไลข้อมือทั้งสองข้างของเธอแต่ถึงอย่างไรเธอเองก็ตั้งเป้าเอาไว้ว่าจะต้องแปลงร่างเข้าโหมดเทพตกสวรรค์โดยไร้พลังจากกำไลข้อมือทั้งสองข้างช่วยให้ได้สักหน่อยสักวันหนึ่งเธอเองก็จะได้ตื่นขึ้นมาอย่างเต็มที่แต่ถึงจะเห็นท่าทีอย่างนั้นแต่นานเองก็กลับยิ้มแสดงความมั่นใจแม้ว่าจะต้องเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ทีเดียวพร้อมกันถึงสามคนและเธอได้พูดออกมาว่าหืมจะเข้ามาทีเดียวกันพร้อมกันถึงสามคนเลยเหรอเนี่ยคุณพี่สาวตรงนั้นบอกว่าไอ้นั่นงั้นสินะดูเหมือนจะเคยเจอมาแล้วงั้นเหรอเนี่ยน่าสนุกดีบาลาสเบเกอร์พอเธอได้กล่าวคำนั้นออกมา ก็ปรากฏมังกรที่กลายร่างมาจากดาบศักดิ์สิทธิ์ยืนอยู่ด้านหลังของเธอนี่ก็คงจะเป็นความสามารถหนึ่งอย่างในหมวดบาลาสเบเกอร์ของนานตอนนี้ก็สัมผัสแรงกดดันที่มีมากกว่าก่อนหน้านี้ซะอีกนี่ก็คงจะเป็นคู่ต่อสู้ที่ไม่สามารถเอาชนะได้ถ้าหากใช้พลังแค่กึ่งๆกลางแน่จากนั้นเซนาเวียจะได้ตั้งท่าเตรียมพร้อมขึ้นมาก่อนที่จะกล่าวออกมาว่าดาบเอ็กดูรันเดลนั้นได้รับความสามารถของเอ็กคาลิเบอร์ทั้งเจ็ดชิ้นส่วนมารวมกันทั้งหมดการที่ผู้ใช้อย่างฉันได้ครอบครองมันมาก็เปรียบได้ว่าฉันนั้นได้รับพลังอันยิ่งใหญ่มาเอาไว้ในกำมือแล้วเมื่อได้ฟังเซนาเวียกล่าวเช่นนั้นคีบาก็คิดในใจว่าใช่อย่างที่เธอพูดจริงๆในดาบเล่มนั้นมีเอ็กคาลิเบอร์อยู่รวมทั้งหมดทั้งเจ็ดชิ้นจริงๆด้วยถ้าหากว่าเธอสามารถใช้พลังมันอย่างเต็มประสิทธิภาพแล้วก็มันก็พอที่จะสามารถต่อสู้กับโจโฉ ที่เข้าหมวดบาลาสเบเกอร์ได้เลยทีเดียวนั่นคือสิ่งที่ตัวของคีบาได้คิดแต่ว่าเซนาเวียเองก็ได้พูดอะไรบางอย่างออกมาก่อนแต่ก็ถือว่าโชคไม่ดีเท่าไหร่เลยนะถ้าตัวฉันนั้นมีฝีมือมากกว่านี้แล้วก็ฉันก็คงจะสามารถดึงพลังของมันออกมาได้มากกว่านี้แท้ๆถ้างั้นขอลองใช้มันดูหน่อยก็แล้วกันล่ะนะว่าแล้วเซนาเวียจึงได้แกว่งดาบดาบเอ็กดูรันเดลออกมาทันใดนั้นมันก็เกิดรูปปรากฏหลุมดำที่คล้ายคลึงกับภูเขาไฟ ที่โผล่ขึ้นมาตามพื้นพวกมันก็ส่งเสียงราวกับว่าเป็นเสียงระเบิดที่ดังเต็มไปหมดเลยและเซนเวียจึงได้พูดอีกว่าแค่นี้ก็คงจะพอแล้วละมั้งสำหรับพลังของเอ็กคาลิเบอร์กับดูแลนดัลพร้อมกับการประกาศพลังของมันออกมาเซนาเวียตั้งแต่เธอเข้ามาอยู่ในตำแหน่งของอัศวินเนี่ยเธอเองก็ทุ่มเทฝึกฝนมามากมายขนาดไหนกันนะดูเหมือนว่าตอนนี้ทักษะดาบของเธอเองก็เหมือนจะนำหน้าตัวของคีบาไปแล้วอยู่ๆเซนาเวียก็ได้ทำหน้าเหมือนกับว่าจะไม่พอใจขึ้นมาเมื่อได้สังเกตว่าคีบาก็กำลังจ้องมองไปที่ตัวเธอเซนาเวียได้พูดออกมาว่าฮือคีบาตอนนี้นายยังคิดว่าฉันยังคงเป็นแค่ยายบ้าพลังที่ดีแต่ซัดพลังล้างผลาญแบบสูญเปล่าอยู่ไหมงั้นฉันก็ขอพูดอะไรอย่างหนึ่งหน่อยเถอะถ้าเปลี่ยนเรื่องสายเทคนิคการต่อสู้แล้วก็ฉันว่าแค่นายคนเดียวก็คงพอแล้วละมั้งเพราะงั้นที่ผ่านมาฉันถึงได้เอาแต่ฝึกเพิ่มพลังทำลายล้างอย่างเดียวเพื่อทดแทนในส่วนนั้นยังไงล่ะ เมื่อคีบะได้ฟังเช่นนั้นเขาก็ได้คิดในใจว่าช่วยฟังผมหน่อยเถอะครับไอ้ที่คุณควรจะฝึกเพิ่มเติมน่ะมันควรจะเป็นเทคนิคและเป็นฝีมือต่างหากล่ะครับกลุ่มของพวกเราน่ะมีแต่พวกสัตว์ประหลาดที่บ้าพลังซัดกันออกไป แต่แล้วพวกเขาก็หายกันไปเป็นลูกๆเลยและไอ้พวกที่พวกเราขาดน่ะก็คือทักษะด้านพลังต่อสู้ที่แปรเปลี่ยนพลังทำลายล้างพวกนั้นให้ได้ผลสูงสุดต่างหากถ้าขืนในกลุ่มพวกเรามีแค่ฉันที่เป็นสายเทคนิคคนเดียวเราก็มีหวังแย่แน่ๆนี่น่ะก็จัดว่าเป็นปัญหาใหญ่เลยนะเรื่องที่ว่ากลุ่มเกมโมลี่ขาดแคลนสายเทคนิคทางด้านการต่อสู้ไปเนี่ยฝืนเป็นแบบนี้ต่อไปเรตติ้งเกมในคราวหน้าพวกเรา เกิดขึ้นคอแน่การแข่งขันในคราวหน้าฉันจะทำเพื่อท่านประธานได้ดีสักแค่ไหนกันเชียวตัวฉันเองก็อยากจะให้เธอฝึกเทคนิคเพิ่มเติมขึ้นมาเยอะๆจังในขณะที่คีบะก็กำลังจิตตกอยู่นั้นคนในโกจังจึงได้พูดออกมาว่า หากว่าเป็นลูกผู้ชายเราก็ไม่ว่าจะเป็นอุปสรรคยากเย็นแค่ไหนก็ต้องฟันฝ่ามันไปให้ได้เสียนะคะรุ่นพี่โยโตะ เมื่อได้ฟังโคไนโกะจังพูดเช่นนั้นโยโตะก็คิดในใจว่าขอบใจมากนะโคไนโกะจังฉันจะพยายามให้ดีที่สุดก็แล้วกันและจะต้องพยายามแบบนี้ต่อไปคนเดียวตลอดกาลแน่ ในระหว่างที่โยโตะกำลังคิดอยู่นั้นนางได้พูดออกมาว่า ตามมาสิท่านเจ้าปีศาจนางฟ้าและเทพตกสวรรค์แม้วันนี้ก็รู้สึกว่าตนเองเนี่ยเนื้อหอมจังนะนางได้พูดแบบนั้นออกมาเหมือนกับว่ากำลังนึกสนุกตื่นเต้นอยู่แต่แล้วก็ได้ขึ้นไปขี่เจ้ามังกรตัวนั้นจากนั้นมังกรตัวนั้นก็ได้บินไปขึ้นไปบนที่ราบสูงบริเวณใกล้ๆที่นี่เซนาเวียอิเลนาและคุณอาเคโนะได้กางปีกแล้วบินตามไปไม่ทันไรก็ได้มีเสียงดังตุ้มขึ้นมาทันทีดูเหมือนว่าสามสาวเองก็คงคิดว่าจะชิงความได้เปรียบให้ได้ทันทีและหลังจากที่ศัตรูได้หายไปหนึ่งคนแล้วที่เหลือตรงหน้าก็มีเพียงแค่เฮลคิวลัสกับจอห์นและตัวคีบะจึงได้ถามจอห์นออกมาว่าทำไมพวกนายถึงเล็งเป้าไปที่รถบัสล่ะอันที่จริงก็ควรจะถามว่าทำไมพวกนายถึงต้องมาอยู่ในเมืองนี้ คีบะก็ไม่ได้เข้าใจจริงๆว่าทำไมพวกเขาถึงต้องเล็งโจมตีไปที่พวกเด็กๆด้วย คีบะก็ไม่คิดว่าพวกเขาจะคิดเล็งโจมตีเฉพาะรถบัสจริงๆ และก็ไม่ได้คาดคิดว่าพวกกลุ่มวีรชนจะอยู่ในเมืองนี้ด้วย พวกเขาก็ไม่น่าจะมาปะปนระดมพลอยู่ในพื้นที่แบบนี้ หลังจากที่ประชาชนได้ทำการอพยพไปแล้ว เพราะว่าฝีมือของเจ้าสัตว์ประหลาดพวกนั้นแน่ หรือว่าไม่น่าจะใช่นะ ในขณะที่เคบะก็กำลังคิดอยู่นั้น จอห์นได้พูดออกมาว่า ฉันขอตอบคำถามอย่างที่สองของนายก่อนก็แล้วกัน อย่างที่นายเห็นนั่นแหละ โจโฉก็อยากจะให้สังเกตการณ์ว่าเจ้าพวกสัตว์ประหลาดยักษ์พวกนั้น มันมีขีดความสามารถอยู่แค่ไหนกัน เมื่อออกมารบจริงๆ ด้วยตาของพวกเราเอง จอห์นเขาได้ตอบคำถามของคีบะกลับมาแบบนั้น เหตุผลก็เพราะว่าพวกเขาก็มาสังเกตการณ์หรือคอยคุ้มกันอยู่รอบๆโจโฉ ในขณะที่เจ้าตัวก็กำลังทำการสังเกตการณ์อยู่ แต่ว่าตัวของโจโฉก็ไม่ได้อยู่ที่นี่ หรือว่าเจ้านั่นจะอยู่ในจุดที่สามารถมองเห็นได้ง่ายงั้นเหรอ ตรงไหนกันล่ะ ช่างเป็นผู้ชายที่น่ากลัวจริงๆ และต่อมาคีบะได้ถามอีกว่า แล้วทำไมนายจะต้องเล็งเล่นงานรถบัสด้วยล่ะ นี่แหละคือจุดที่คีบะได้สงสัยมากที่สุด เขาจึงได้ถามออกไปอีกครั้งหนึ่ง และจอห์นเองจะได้จ้องมองกลับมาทางของคีบะก่อนที่จะพูดออกมาว่า พวกเราก็แค่เจอเข้ากับรถบัสโดยบังเอิญแค่นั้นเอง และเราก็บังเอิญเห็นชาจิ เคนจิโร่จากกลุ่มของซิตี้อยู่บนรถบัสคันนั้นด้วย แถมเจ้าพวกนั้นก็จำหน้าของพวกเราได้ด้วย จะเกิดการปะทะกันขึ้น มันก็ไม่ถือว่าเป็นเรื่องแปลกอะไรนี่ หลังจากได้ฟังเช่นนั้นคีบะได้คิดในใจว่า เพราะดวงตกต้องมาเจอกับเจ้าพวกนี้โดยบังเอิญสินะ แต่อยู่ๆเฮลคิลิสจะได้ยิ้มออกมาด้วยท่าทีทางจะกวนโมโหขึ้นมา จริงๆฉันเองก็อยากจะปามือกับเขาสักหน่อยด้วยล่ะนะ อุตส่าห์ได้มีโอกาสได้พบกับราชามังกรวีต้าทั้งที แค่มาคอยสังเกตการณ์เจ้าสัตว์ประหลาดยักษ์อย่างเดียวมันก็น่าเบื่อฝ่า จากนั้นตัวฉันก็บอกไปว่า มาสู้กับฉันซะ ถ้านายไม่อยากจะให้พวกเด็กๆต้องโดนลูกหลงไปด้วยแล้วก็ พอฉันได้พูดออกไปแบบนั้น พวกเราก็ได้ต่อสู้กันอย่างที่พวกนายได้เห็นนั่นแหละ เมื่อได้ฟังเช่นนั้นแล้วคีบาก็คิดในใจว่านี่แกต่อสู้ เพราะว่าไอเหตุผลปัญญาอ่อนแบบนั้นเนี่ยนะ งั้นเหรอชาจีเองก็คงจะรับคำท้าพวกนั้น เพราะว่าอยากปกป้องพวกเด็กๆสินะ พอได้ฟังแบบนั้นเข้าคีบาก็ชักจะเริ่มอดทนไม่ไหวแล้วเหมือนกัน แต่ก่อนที่คีบาจะได้ทำอะไรจู่ๆก็มีผู้ชายคนหนึ่งได้พูดขึ้นมาว่า ได้ยินมาว่ากองทัพวีรชน เป็นกลุ่มที่รวมเหล่าวีรชนมาอยู่ด้วยกันงั้นเสนา เป็นพวกที่ตะเวนหาคู่ต่อสู้ที่แปลกๆและไม่ธรรมดา แต่ดูเหมือนว่าในกลุ่มที่ว่านั้นจะมีพวกสวะชั้นต่ำปะปนอยู่ด้วยนะเนี่ย อยู่ๆผู้ชายคนนั้นก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาอยู่เบื้องหน้าของพวกคีบะ และมีราชสีห์ขนสีทอง ออร่าปกคลุมร่างกายของเขาอยู่ ผู้ชายคนนั้นได้ปรากฏตัวออกมาพร้อมกับสิงโตตัวหนึ่ง ที่มีพละกำลังทำลายล้างมหาศาลอย่างไม่น่าเชื่อ และสิ่งที่ผู้ชายคนนี้ได้ใช้ในการต่อสู้ ไม่มีอะไรเลยนอกจากพละกำลังของตนเอง เขาเพียงคนเดียวก็สามารถรับมือได้ทั้งตัวของคีบะเซนาเวียลอดไว้ และตัวของอิเซด้วยที่อยู่ในหมวดของทูฟีน ด้วยพละกำลังของเขาเพียงอย่างเดียวล้วนๆ เมื่อลีอาร์ตได้เห็นผู้ชายคนนั้น เธอได้พูดออกมาว่า ไซออส เธอก็ตกใจ เธอได้เอ่ยนามของผู้ชายคนนั้นขึ้นมา ใช่แล้วไซออสบาน เขาได้มาเข้าสู่สมรภูมิแห่งนี้แล้ว ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไว้ได้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า